นะ
อ่ะพร้อมนะอ่ะวันนี้วันนี้มาร่วมงานเป็นยังไงบ้าง
สามสองหนึ่งไป
วันนี้ขอออกตัวก่อนนะคะ เพราะว่ามีการทำฟันเล็กน้อยเดี๋ยวพูดไม่ชัดอาจจะฟังยากเล็กน้อยนะคะ
ว่า อ๋อ อ๋อถึงว่าไม่สดชื่นเลยแต่ว่าสดใสเนาะ
ตัวเองไปเลย
ไอ้
เอออ่ะเป็นยังไงบ้างมา
เออไม่เป็นไร
ก็วันนี้มางานของนิสสันค่ะ เป็นงานเออ Motor Motor Expo นะคะพยายามอยู่ค่ะ
นี่ออกเสียงชัดเจน เออก็เป็นพรีเซนเตอร์อยู่แล้วเนาะเฟิร์นเนาะ
ใช่ค่ะ ก็อยากเชิญลูกค้าทุกคนมาดูที่งานนี้ก็ได้หรือจะเป็นโชว์รูมนิสสันใกล้บ้านทุกคนก็ได้ค่ะ
เอออย่างวันนี้ก็เรียกว่าช่วงนี้ก็งานก็ยังทำงานอย่างต่อเนื่อง
อย่างต่อเนื่องค่ะ
เขาตอบพี่คำถามไหน
เข้าไม่ถูก
เลยเออถามเลยใบเฟิร์น
เออก็ไม่ถาม
อ่ะเอาเลยเหรอ
สิ่ง
ให้เขาฝากหน่อยไหมล่ะฝากหน่อยแต่ว่า
ฝากหน่อยฝากหน่อยละกันพรีเซนเตอร์เออ
มันยังมีถึงที่สอง
ก็ มีถึงวันที่ สิบสอง นะคะ งาน Motor Expo ที่ Impact ค่ะ หรือว่าโชว์รูมนิสสันใกล้บ้านก็ได้ เพราะว่ารอรับโปรโมชั่นดีๆเหมือนกันดีๆว่ะโปรโมชั่นดีๆเหมือนกันนะคะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่ะมาเข้าเรื่องของเราบ้าง
อ่า
กับสิ่งที่คนไทยทั้งประเทศต้องการคำตอบตรงนี้ใบเฟิร์นได้อ่านหมดแล้วใช่ไหมคะลูก
ตอนนี้เป็นประเด็น อ่ะ เอาเริ่มต้นก่อนว่าตอนนายโทรมาเป็นยังไงบ้างตอนเห็นข่าว
ก็
อืม
นายก็โทรมาค่ะ แล้วก็นายก็มีโอกาสได้พูดกับหนู ก็สารภาพหลายๆอย่างเหมือนที่ทุกคนได้ยินนั่นแหละค่ะ
เออ
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ เราก็ได้คุยกันมากขึ้น ได้แบบเปิดใจคุยหลายๆอย่าง
เออ
ได้รู้จักกันมากขึ้น แล้วก็เราก็รู้สึกว่าเราขอบคุณเขาเนาะที่แบบเขาก็ให้เกียรติเราขนาดนั้น
อืม แววตาเรามันแวววาวเนาะ
ไฟปะคะ
เอาไปยังไงอ่ะจริงๆก็คือสิ้นสุดทางเพื่อนเราใช่ไหมจ๊ะ
เออยังไงอะสถานะดีกว่าเฟิร์นตอนนี้ยังไง
ฝนว่ามันมันก็เป็นอีก step หนึ่งที่ดีค่ะ มันมันเพิ่งเริ่มอะเนาะอืม
ตอนที่นายโทรมาบอกเราว่า เฮ้ยฉันชอบแกนะอย่างเงี้ยตอนนั้นคือ
จบเป็นบทละครนะถามเลย
ความรู้สึกเราอย่างเงี้ยมันรู้สึกไงดากันดา
<laughs> ก็ตกใจค่ะ ตกใจแล้วก็
เรารู้มาก่อนไหมมีความรู้สึกก่อนไหม
มีมีความสัมผัสได้มาบ้างไหม
อะไรนะคะ
อืม
สัมผัสถึงความรู้สึกแบบมีกลิ่นมาบ้างไหมก่อนหน้านี้
มีกลิ่นกลิ่นอย่างเงี้ยไหม
ก่อนหน้านี้คือจริงๆเขาดีกับเราอยู่แล้ว เราเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าหลังๆก็เขาก็พยายามแบบคุยกับเรามากขึ้นเข้าหาเรามากขึ้น
อืม
แต่ว่าเขาเองก็ไม่เคยพูดอะไรเลยอะค่ะ
แต่รู้แล้วแม้ว่านายแบบแปลกๆทำดีกับเราผิดปกติ
เขาดีอยู่แล้วอ่ะ
คือเสมอต้นเสมอปลายเราเลยแบบไม่ได้รู้สึกว่าอุ้ยมันจะพิเศษกว่าเมื่อก่อนอะไรอย่างงี้
ใช่ ก็รู้สึกว่าเขาเข้ามาเยอะขึ้นนะ พูดคุยกันเยอะขึ้น แต่ว่าเขาก็ไม่ได้พูดอะไรเลยอะค่ะจนจนพูดเนี่ยจนโทรมา
ไอ้ที่ดี ไอ้ที่ดีรู้สึกไหมว่าเขากำลังจะจีบเรา
เราก็จริงๆเราแค่รู้สึกดีที่ได้รู้จักเขามากขึ้นเรื่อยๆแต่ก็แบบมันก็ไม่พูดไม่พูดไม่ได้อ่ะอืมพูดไม่รู้เรื่องใช้ทำฟันค่ะ
พูดไม่รู้เรื่อง
มึงบอกอย่าถามไง
อย่าพูดอายเขา
เออจริงๆเขาบอกแล้วคนรอบข้างเขาสังเกตพฤติกรรมของนายที่เปลี่ยนไปมั้ย
เออ เออเพื่อนๆเราหรือคนรอบตัวอะไรเงี้ยเขามีมาทักเราไหมว่า
อืม
ยังไงอะไรเงี้ย
ไม่ขนาดนั้นค่ะไม่ขนาดนั้น
อืมตอนจริงๆเฟิร์นเองในความรู้สึกของความเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยมันตั้งหลายปีห้าปีหกปีเงี้ย ช่วงพักๆหลังๆคือมัน peak ไหมหรือว่าเรารู้สึกว่ามันก็เหมือน stable เหมือนเมื่อก่อน
ก็ก็ปกตินะคะ คืออย่างที่บอกว่าความสัมพันธ์มันดีมาแบบหลายปีมากๆเลย เพียงแค่แค่เรารู้สึกว่าอ๋อช่วงนี้ได้คุยกันมากขึ้นเป็นพิเศษแค่นั้นเองค่ะ
เขาคือก็โทรหาเราคุยกับเราเหมือนแบบอยากรู้จัก่เรามากขึ้นหรือยังไงฮะ
ใช อันนี้ต้องไปถามเขาค่ะ
เออ
เฟิร์นเฟิร์นแล้วเฟิร์นรู้ไหมว่าก่อนหน้านี้แบบเขาไปปรึกษาคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะมาแบบว่าอยากจะสานสัมพันธ์กับเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็เพิ่งรู้ตอนเขาโทรมาเล่าให้ฟังนะคะ
อ๋อ
เขาก็มาสารภาพเลยว่าเขาไปปรึกษาพี่หนุ่มใช่
ก็คือตอนนั้นเลย
ใช
ไหม
ต่อนตอนที่วางสายจากน้องนายไปเป็นความรู้สึกยังไงเฟิร์นยิ้มหรือว่าแบบงงหรือว่ายังไงตอนนั้น
เออ
กรีด
ก็
กรี๊ด
ยังยังค่ะ เพราะว่าเรายังไม่ได้วางกันเร็วก็พอเขาพูดอะไรมาเราก็เลยมีโอกาสได้คุยหลายๆอย่างเลย
เออ
จนแบบ
อ่า
เออมันก็มันก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะ มีการแบบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ยกันค่ะ
อืม เรามองเขาตัวเปิดอย่างพี่หนุ่มอย่างเงี้ยถ้าพี่หนุ่มไม่เป็นแบบพ่อสื่อพ่อชักประกาศให้อย่างเงี้ยมันจะมีวันนี้ไหม
นั่นน่ะสิคะจริงๆเฟิร์นรู้สึกว่าก็ต้องขอบคุณพี่หนุ่มด้วยไม่งั้นก็คงไม่มีคนมาสารภาพอะไรอย่างเงี้ยกันหนู
แล้วความรู้สึกของเฟิร์นล่ะคะกับนายล่ะ
เออเขาสารภาพออก
ในเมื่อนายเขาแบบเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาความรู้สึกกับเรามันมากกว่าเพื่อนแล้วอย่างเงี้ยเขาไม่อยากเสียเราไปเขาอยู่
คนทั้งประเทศรู้เลยนะ
เออ
กับเรา
เออจำได้แม่นเนอะ
อยากมีเราตลอด
<laughs> ก็ก็เราก็รู้สึกรู้สึกดีค่ะ รู้สึกเป็นความรู้สึกที่พิเศษอะไรอย่างเงี้ย
เออเราก็รู้สึกพิเศษกับเขามานานแล้วหรือว่าเพิ่งไปแบบคลิกคลิกกันช่วงท้ายๆเหมือนกัน
ก็หลังจากที่ได้คุยกันเนี่ยแหละค่ะ
อ่าไม่งั้นพี่ขออนุญาตถามตอนที่เขาโทรมาบอกว่าเขาจะจีบเราเราตอบอะไรเขาไป
อ่า
หัวเราะจริงๆอย่างที่เขาพูดค่ะ เหมือนมันตกใจอ่ะ แล้วก็ก็ไม่รู้ว่าทำไมทำอย่างนั้นก็แบบหัวเราะไปก่อนอะไรเงี้ย
ทำไมหัวเราะหัวเราะมันเขินแก้เขินหรือยังไง
ก็ใกล้เคียงค่ะ
อ่าแล้วอย่างน้องนายให้ฝากให้มาถามว่าถ้าเขาจะจีบหนูจะพร้อมให้เขาจีบไหมคะ
เออ เออแล้วคนถามว่า
หนูจะรับไหมคะถ้าเขาจะจีบแล้วหนูจะรับไหมคะ
ใบเฟิร์นจะ
ฮะ
น้องนายน้องนายฝากมาถามว่าถ้าเขาจะจีบหนูจะรับไหมคะ
ถ้าจีบเฟิร์นจะรับไหมจ๊ะ
เปิดทางไหมครับเปิดทางไหม
อ่า อันนี้ขอไปบอกเขาเองดีกว่าค่ะอย่าให้เขาได้ยินจากปาก
อ่า แต่ทางบ้านอยากรู้ไง
เออ
ทางบ้านอยากรู้ว่าเราเอางี้
ไม่ไม่ไม่เป็นแค่พยักหน้าพอ
เฟิร์นเปิดเฟิร์นเปิดใจให้นายไหม
อื้อหือ
ตลอดตลอดตลอดที่ผ่านมาห้าปีที่รู้จักตั้งแต่เป็นเพื่อนจนจนมาวันนี้มันเปลี่ยนสถานะไปเขาเป็นผู้ชายยังไง
เขา
เท่าไหร่เท่าไหร่
เขาเป็นคนเขาเป็นคนน่ารักค่ะ เป็นคนดีแล้วก็คือเขาไม่เคยน่ารักแค่กับหนูเขาน่ารักกับเพื่อนๆหนูทุกคนมาตลอดใช
คนรอบตัวเรา
่
อย่างจริงๆคนก็บอกว่าทางมันเปิดตั้งแต่แม่แม่หมูเชียร์ให้จีบแล้วแม่หมูเปิดทางให้แล้วความสนิทสนมเออการแบบว่าแม่แบบเหมือนเปิดโอกาสให้เราแบบเหมือนสนิทกันรู้จักกับแม่ไปมาหาสู่อย่างเงี้ยมันก็เหมือนแบบ
ซ้อมรดน้ำสังด้วยนะ
ทางสะดวกทุกอย่างมันสะดวกมันเพียบพร้อมไปหมดเลย
ค่ะ
ตอบสิคะ
คำถามยาวมากคำถามถามว่าอะไร
รู้สึกยังไงว่าแม่หมูเขาเขาเด้งเราตั้งแต่วันแรกที่เขาเจอเราเอ็นดูเรา
เออ แม่หมูเออ แม่หมูไฟเขียวอะ แม่หมูไฟเขียว
ก็ก็รู้สึกดีค่ะ รู้สึกอบอุ่นทุกครั้งที่เจอแม่อยู่กับแม่
แล้วได้คุยกับแม่ไหมหลังจากนายเขามาแอบประกาศชอบเราอุ้ยบีบฉัน
เออได้คุยค่ะก็โทรคุยกับแม่อะไรอย่างเงี้ย
นวดนวด
เออแล้วแม่ว่าไง
ไม่บอกหรอก
แต่ว่าก็คุยกับแม่แล้วถูกไหมหลังเป็นข่าว
คุยกับแม่แล้วคุยกับแม่แล้ว
แล้วพอหลังจากนี้ไปความสัมพันธ์มันจะดูแบบเหนือไปอีกระดับจากเพื่อนขึ้นไปอีกระดับหนึ่งมะเวลาคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็มันก็เป็นอีกอีกก้าวหนึ่งอะเนาะที่เฟิร์นก็ยังไม่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงแต่ก็เป็นทิศทางที่ดีค่ะแล้วก็อยากให้เราสองคนค่อยๆคุยกันไปเรียนรู้กันไปแบบที่เป็นธรรมชาติแล้วก็ธรรมดาที่สุดอะค่ะ
แต่เวลามันก็ใช้เวลานานเหมือนกันเนอะหมายความว่านายเขาก็รอมาแบบหลายปีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวเรามองว่ามันก็ถือว่าเป็นเครื่องพิสูจน์ได้แล้วไหมว่าเออเขาก็โอเคกับเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็มันก็คงเป็นจังหวะเวลาที่เหมาะสมแล้วก็อะไรที่มันรีบร้อนไปก็คงไม่ดีแต่นายเขาเป็นคนที่กว่าเขาจะออกมาพูดหรือทำอะไรอะเฟิร์นเชื่อมั่นว่าเขาคิดมาดีมากๆแล้ว
เออเออ
ตอนนี้เรียกตอนนี้
เราเขา อย่างอย่างเงี้ยเฟิร์นเขาเขินมาเพราะว่าด้วยความที่เราอ่ะไม่ได้มีความรักมานานพอณวันนี้มันเกิด
<laughs> แรงนะ
ไม่หมายถึงไงที่ผ่านมาเราโสดตลอดไงพอในวันนี้มันเริ่มมีความรักมัน
เออ
มันรู้สึกยังไงบ้างมันกระชุ่มกระชวยมันสดใสแค่ไหน
ก็เฟิร์นว่ามันก็เป็นเป็นเรื่องที่ดีนะแล้วก็คือส่วนตัวก็รู้สึกว่า มันไม่ใช่เรื่องที่กดดันหรือน่ากลัวอะไรเลยแล้วก็มันสิ่งที่เรามีกันเป็นพื้นฐานคือความหวังดีอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็ไม่ว่าสถานะจะเป็นยังไงจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนยังไงความหวังดีนี่มันก็คือความสบายใจของเราสองคน
อืม
เราหวัง
ก็เลย
ก็คือยังเป็นช่วงของการเริ่มต้น
ว่าให้
ใช
เนาะในการที่แบบ
่
เป็นขยับจากออกจากกรอบ friend zone
ใช่ ค่ะ
เออ
จ๋าแต่ว่าเรายังยังไม่ทันจะเริ่มเลยอ่ะเนาะคนก็คาดหวังแล้วกับคู่เรา
เออ
อ่า
กดดันมาเป็นคู่รัก
สังคมตอนนี้กำลังกดดันว่า
ประหนึ่งว่าเราจะแต่งงานนะพี่ว่า
เออ
ไม่กดดันเลยไม่กดดันเลยค่ะแต่คนก็ได้เห็นนะคะว่ามันมีทั้งคนที่แบบคอยเชียร์เราแล้วก็เป็นห่วงเฟิร์นด้วยอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆแต่สำหรับเฟิร์นคือเฟิร์นไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องกดดันอะไรเลยเป็นเรื่องที่น่ารักแล้วก็เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องดีๆมากๆเลยค่ะ
เออมันมันเหมือนมีความ
เราหวังไหมครับเฟิร์นว่ามันแบบว่าสุดท้ายหลายๆคนอ่ะเขาก็บอกว่าจะเหมือนในหนัง อนาคตอะไรอย่างเงี้ยเหมือนจบเหมือนในหนังอะไรเงี้ยเราคิดไหมเพราะว่านายก็ได้ถามไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยตัวสำหรับตัวเรายังไงบ้าง
ก็คือก็อย่างที่เฟิร์นบอกเมื่อกี้ว่าเฟิร์นอยากค่อยๆรู้จักกับเขาไปนี่มันเพิ่งก้าวแรกจริงๆค่ะที่ทุกอย่างมันเพิ่งแบบพัฒนาขึ้นอะไรเงี้ยก็อยากให้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะแบบเป็นธรรมชาติเรียบง่ายแล้วก็ธรรมดามากๆเลย
เออแล้วตอนนี้
และอย่างและอย่างพอเราพอน้องนายประกาศว่าจะจีบเรามันก็จะมีเพจแบบว่าทวงคืน
ทวงคืนใบเฟิร์น
ใบเฟิร์นกับเออ
เออ
แล้วก็มีเพจทวงคืนน้องนายด้วย
ตรงนี้เราจะกำมือใครก่อนระหว่างน้องนายกับ
เออ
แอดมินที่เขาจะทวงคืนเรา
เออขยับมาตรงนี้หน่อยนิดนึงขยับโอเค
เราจะ holding เหตุการณ์นี้ยังไง
เออ
ฮะ
ถูกแล้วเฟิร์นเฟิร์นมาฝั่งนี้ center อยู่ตรงนี้
ไม่ไม่เขาบอก
เอาแย่เอาแย่งกันเหรอ
ต่อต่อต่อ
อ่ะยืนกลางๆ
มีตรงคืน
เออ
ก็เห็นแล้วค่ะก็น่ารักดีนะคนรู้สึกว่าสนุกดีคนก็เข้าไปอ่านแล้วก็ก็รู้สึกขอบคุณที่ทุกคนแบบเป็นทั้งกำลังใจคอยคอยเชียร์คอยสนับสนุนแล้วก็คอยทวงคืนอะไรเงี้ยก็ทวงคืนกันตลอดไปนะคะสนุกดีชอบอ่าน
เออ
อ่าคือจบมันจะเหมือนคู่แดนแพตตี้ไหมคะ
ค่ะ
อุ้ย
ทวงคืนไปทวงคืนมาสุดท้ายเขาก็ happy ending อย่างเงี้ย
เออ
ก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติค่ะ
อ่าตอนนี้ใจเรามันขนาดไหนคะเฟิร์นมันมันว่างมาหลายปีแล้ววันนี้มันแบบมันมีคนมาเติมเต็มมันแบบยังไงบ้างคะ
ฟูมะ
ก็ดี ก็ดีค่ะ อืม
มันใช้คำว่าใจฟูได้ไหมครับ
ก็เอาไปยิ้มยิ้มค่ะรู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆอืม
ใจยิ้มเหรอ หลังจากที่นายให้สัมภาษณ์ไปได้มีแบบเจอกันไหมครับนอกจากคุยโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้เจอกันเลยค่ะเขาก็ถ่ายละคร
เออ อ๋อ
แต่มันจะไม่เคอะเขินนะมาถ้าคนจะจับตามองเราสองคนมากขึ้นบ่ เดิม
ก็เราสองคนเข้าใจค่ะเข้าใจ
เออได้เห็นแบบว่าโซเชียลหลังๆไหมคะที่แบบว่าพอน้องนายออกมาประกาศคือคนก็ไปรุมแบบทั้งในกองละครน้องนายเองก็แกล้งแกล้งน้องนายกันอะไรอย่างเงี้ย
เรามีอย่างนั้นบ้างไหม
เออเราไม่ได้ออกกองละครก็เราก็ยังรอดอยู่ค่ะ
อ่าแล้วก็จะมาเจอนักข่าวแบบนี้แหละ
ก็เพิ่งมาเขินตอนเนี้ยค่ะแล้วแซวค่ะตอนนี้
เราโดนแซวเยอะไหมเฟิร์น
ก็โดน
เราโดนใส่
โดนค่ะโดน
เออตอนนี้ก็คือหลังออกเป็นข่าวคือยังไม่มีโอกาสได้แบบไป คุยกันไปเจอกันจริงจัง
คุยโทรศัพท์ค่ะใช่
อย่างเดียวเพราะอะไรเพราะมันน้องนายถ่ายละครอะ
ในทำงานใช่
จริงๆเรามีอะไรจะฝากถึงน้องนายบ้างไหมเพราะน้องนายก็ยังฝากมาให้พี่มาถามใบเฟิร์นมีอะไรจะ
มีนัดกันยัง
อืม
ฝากถามน้องนายบ้างไหมพี่ไปถามให้
เออ
ไม่มีแล้วดีกว่าค่ะ
สิ
หรือว่าเราคุยกันไปหมดแล้ว
วันที่นั่งดูคลิปวันที่นั่งดูคลิปนายให้สัมภาษณ์อะแล้วเขาออกมาพูดแบบนั้นนะ เป็นยังไงคะอาการเรา
ก็ไม่น่าต่างกับทุกคนนะคะ
เออ
เออก็ก็
เราก็เขินเหมือนกัน
ใช่ก็เขินค่ะจริงๆก่อนก่อนที่เขาจะออกงานนะเขาโทรหาเรา
อืม
เขาก็บอกว่าวันนี้เขาจะออกอีเวนต์นะเขามีสัมภาษณ์
อ่า
เขาขออนุญาตพูดเรื่องหนูได้ไหม
เออ
หนูก็โอเคแต่หนูก็ไม่คิดว่าเขาจะพูดตรงขนาดนั้นนะ
ดูกี่รอบวนไปครับ
สองค่ะ
สองโอ้
อะไรนะดูกันสองรอบเลยเหรอ
เออวนไป
อ้าว
ให้มันชัดเจนไงเออ
พอแล้วอย่าแซวอืม
แต่ความสัมพันธ์เรียกว่านับหนึ่งได้ไหมใบเฟิร์น
แป๊บนึงแป๊บนึง
ได้นะคะคนว่าได้
ได้
เออนับหนึ่งแล้วเนอะเดี๋ยวก็มีสองสามสี่ห้าหก
ก็คือนับหนึ่งจากเพื่อนเป็นแฟนใช่ไหมพี่เข้าใจถูกไหม
สาธุ โอ้ยก็มันมันก้าวแรกมากๆเลยค่ะเพราะที่แบบได้ลองคุยลองรู้จักกันอีกมุมนึงอะไรเงี้ย
ยังไม่ใช่แฟนถูกไหมก็คือยังเป็นการศึกษากันเพิ่มเติม
ยังยังค่ะ ใช่ก็บอกแล้วว่าถ้าคุยกับใครก็จะมาบอกไง
อ่าบอกใครบอกโซเชียลเลยไม่ต้องบอกใคร
เออ
สรุปยังไงนะก็คือเป็นเพื่อนสนิทที่สุดนะตอนนี้
คือคนก็ไม่ได้ไปหาคำเรียกเขาอะเนาะแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็น step ที่ดีแค่นั้นเองพูดไม่ชัดเนาะ
เออ
เออ
รอบที่แล้วนายเขาฝากผ่านสื่อไปแล้วรอบนี้เฟิร์นจะฝากบอกอะไรนายผ่านสื่อไหมคะ
เออไม่ดีกว่าค่ะเดี๋ยวไปบอกด้วยตัวเอง
บอกหน่อยอยากรู้
ไม่บอก
อยากรู้ว่า
ไม่เอา
ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
นิดนึงหน่อยสิ
ไม่ได้
เอออ่ะจะเอาเลยนะก็ให้ติดตามนะให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับคู่เราเนาะ
จ้าก็ให้ฝากเป็นกำลังใจให้พวกหนูด้วยนะคะแล้วก็ยิ่งอยากฝากขอบคุณค่ะกับทุกคนที่คอยตามคอยเชียร์คอยสนับสนุนมาก่อนแล้วก็สำหรับทุกคนที่เป็นห่วงด้วยก็ไม่ต้องห่วงนะคะทุกอย่างก็ happy ดีค่ะมีความสุขค่ะขอบคุณค่ะ
นี่หลังจากนี้ก็แซวได้อะไรได้
แซวได้แต่อย่าแรงมากค่ะ
ดูเขินเหรอ
ไม่นะ พอแล้วหรอไป
แพ้กุ้งเหรอวันเนี้ย
อย่าแซวเยอะ
อ๋อไปเลย
แดดแรง
อ่ะอ่ะอ่ะเรื่องราวดีๆไปแล้วนะคะติดตามการอ่ะเรื่องต่อไปอ่ะเชิญค่ะ
พอแล้ว
อ่ะกูเหรอ
นี่เหรอ
เรื่องคลิปอะค่ะ
เรื่องดราม่ากับพี่หวานเจี๊ยบ
อ่า
เออเป็นยังไงบ้างอะตรงนั้นคนเอามา
คนเห็นเหมือนกันค่ะเห็นรูปในรูปมันอาจจะดูเหมือนรุนแรงเนาะแต่จริงๆแล้วคือมันก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรฝั่งกับพี่หวานก็สนิทกันอยู่แล้วค่ะ
อืม จริงๆในคลิปนั้นก็คือจริงๆพี่เขาก็ไม่ได้กระชากแรงถูกไหมมันเป็นเหมือนแบบ
ใช
acting เราด้วยใด
่
การแสดงกันหมด
ฮะ โอ้จริงๆมันไม่มีอะไรค่ะจริงๆตอนเกิดเรื่องหรือทวิตเยอะๆพี่หวานก็โทรมาโทรมาคุยแล้วก็แบบขอโทษจริงๆมันไม่มีอะไรอยู่แล้วพอเล่นกันเสร็จตรงนั้นก็มีการพูดคุยสัมภาษณ์ปกติค่ะอืม
ๆพี่หวานเครียดไหมเพราะจากที่แบบเป็นกระแสแล้วคนไปโจมตีพี่หวานว่าพี่หวานอะไรเงี้ย
เขาน่าจะเป็นห่วงหนูมากกว่ากลัวว่าเดี๋ยวหนูต้องออกมาตอบอะไรเงี้ยหนูก็บอกแม่ไม่เป็นอะไรไม่ต้องกังวล
เออแต่ส่วนตัวเวลาเฟิร์นเล่นกับเพื่อนหรือคนที่สนิทอะมันก็จะเป็นแนวแนวนี้อยู่แล้วถูกไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าแบบบางทีก็ไม่ตั้งใจเนาะบางทีเราไม่รู้ว่าภาพที่ออกไปมันดูเป็นยังไงอย่างเงี้ยพี่หวานก็ไม่ได้ตั้งใจอะค่ะอืม
เออไม่ต้องดราม่าเนาะ
ใช่ไม่มีอะไรค่ะ
เฟิร์นไม่ได้โกรธพี่หวาน
ไม่เคยเลยไม่เคยโกรธพี่หวานเลยค่ะ
เอออ่ะโอเคค่ะ
อ่า